ทุ่งหมอลำมีศิลปินลูกหลานอยากสิเข้ามาอยู่ แต่กี้มีแต่แต่รุ่นยี่สิบสามสิบขึ้น แต่พ่อน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องยูกิเข้าสู่วงการบัดนี้
เอา
หลังเวทีมีแต่ผู้อยากมาอยู่บัดนี้ในวัยนี้นำ
ปัดบัดยุกิลูกสาวท่านประจักษ์ชัยพญางามแต่ลูกสาวไข่มันจะคือคือจะคือแบ่น้อยเถอะ
ปาโทษ
โอ้ยอันนี้ก็จะมามาเนาะ
ลูก
อยาว่าลูกคอยอยาว่าลูกคอย
บ่ไปหยังเดี๋ยวพอผ้าสวยอีกเมื่อกี้ปีเดี๋ยวพอผ้าสวยบ่ต้องยากเออ
เอาแป้งตื้มออกมันก็งามดอกคนนั่นน่ะ
เอาวันนี้จะมาเฟียสกันบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง
ค่ะ
ไม่ใช่เวทีของการประกวดนะครับเป็นเวทีของการแข่งขันเป็นเวทีที่มอบความสุขให้สำหรับบรรดาแฟนๆที่จะมาร้องคู่กันนะครับคืนนี้ครับกับผลงานเพลงก่อนลำก่อนนี้ครับ
ธนาคารน้ำตา
ขออนุญาตร้องเพลงกับพี่สาวนะคะ
ให้ชมเพื่อความสุขไม่ให้ชมเพื่อการเปรียบเทียบห้ามดราม่าเด็ดขาดเออ
หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญเดินดงน้ำตาสอบรักไม่ผ่านตกช้ำช้ำติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตาเต็มห้องดวงใจ ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะคะเด้อ
สองศิลปินสาวดาวรุ่งของวงการหมอลำในตอนนี้เลยครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยูกิไหทองครับ
สะใจแล้วเขาก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้
เราใจง่ายเกินไปโง่เกินไปหรือเพราะจึงแดงนายไม่ทันเกมผู้ชายไม่รักมาได้ไหวน้ำตาทุกที
เป็นราชินีมองเศร้าความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมาเปิดใจรักชายทุกคราน้ำตาน้องไม่เคยลบหนีเหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา
แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตาเรานาได้ดอกเบี้ยความเหงาบางระจันต้นทุนให้เราส่วนเขาได้แบ่งเขาตอบแทน
ปอนพี่น้องปอน อุกอาแคนมีแฟนเสียท่าอุกอาแคนมีแฟนเสียท่าหมดปัญญาหมดราคาโต๊ะวิชารักแท้เรียนเจมาไหวหักแล้วพาย พาชากะแห้งมาตัวให้กูจักเป็นบวกสู่ดินยอมได้
เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช่ผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ด้วยว่าตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำเพราะยิ่งตอกย้ำสวงใน สาวไม่ไหวว่าบัตรไทยแพงตัว
ตามัวอยากมาทั่ววอนบานได้โปรดสงสารในธนาคารบางสี วอนให้หนุ่มรีบมาถอนปิดบัญชี ช่วยถ่ายหนีน้องจะมีของขวัญแทน
บุญคุณละผู้ชายที่ช่วย บุญคุณละผู้ชายที่ช่วย ที่รวยหรือจนก็ว่าน้อยน้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าไอ้ยกใจหัวเริ่มหัวเริ่มเดินทางเดียวหากไม่ถือว่าใจน้องเหี่ยวเชิญชายใจเดียว มาปิดแบง มาปิดแบง ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ
สองศิลปินสาวดาวรุ่งครับยูกิไหทองคำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง one two three
เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานอนผ่อนผ่อนข้างหลังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา
อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบทะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา ตกต่ำน้อยวาสนา ตกต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราคอยหักเขาข้างเดียว
เลี้ยวบังหน้าบังต่อนี่แม่นแฟนจะแม่ทำไมไม่มา มาขอแล้วไปยังบ่แต่งโอ้ยซะแล้วไปยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายคนไกลจะสู้ชีวิตอ่อน เป็นแนวใหม่มาขอแล้วก็เป็นแนวใหม่อยากจับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายพันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า
ฉันบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันอาอินละฟ้าของแล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันเลยเอาเหลือจังไม่เสียแห้งรอ ได้สู่ขอก็งอก็ยังหาย
คุ้มบ่คุ้มบ่ผู้เจ้าอ่ะ เอาเบิ่งให้มันคุ้มเด้อ
ผมตัวนี่แม่ แม่จะแม่ทำไมไม่มา มาขอแล้วไปยังบ่แต่งหอยตะแลกไปยังบ่มา มันหลอกมันลวงดังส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 ังแน่ผู้ชายผู้กลายจะสู่ที่ก่อน
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่เออมาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสมใจให้มันเป็นสิ่งสิ่งคนต้มเก่งหลายต้มลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า
มันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่ามาหลายดินและฟ้าขอแล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันน้อยอ่อนเออจะไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอแต่ยังห่าง ขอบพระคุณค่ะ
มีอีกไหมเอาขอเสียงหน่อย โอ้เป็นตาสะอ่อนเนาะ
ขอบคุณสิ่งที่เรื่องบ่ได้ผู้อยุ support ทั้งหลังคือขอบคุณบ้านฮักของน้องยูกิ
จ้า
ขอบคุณบ้านฮักของน้องอุ๋งอิงขอบคุณบ้านฮักทุกๆบ้านฮักที่สนับสนุนลูกสาวข่อยทั้งสอง
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว อันชุมพักก็ได้หลายแต่กูคือบ่ได้จักบาท
ก็ไปสั่งบ้านฮักคือลูกข่อยติล่ะ
โอ้ยข่อยบ่มีบ้านฮัก
เจะมีแตะบ้านหยังกัน
มีแต่ตูบแต่แหก
คอยดีใจน้ำวงการหมอลำ
พ่อเอ้ยไอ้โจ้ยคนละตื้นตันดังน้ำเจ้าให้
ครับ ตั้งใจหากินหมดเลย
เจ้ากันนั่นละ
ดีใจน้ำนะครับวงการบันเทิงวงการหมอลำกับศิลปินศิลปินคุณภาพนะครับวันหน้าเขาอาจจะเป็น ตัวหลักๆของวงการนะครับ
แม่
นี่ละหัวหน้านี่ละคือแรงดึงดูดลูกสาวข่อยสองคนแรงดึงดูดที่จะให้ศิลปินที่มีอายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่หลายๆคน
แมน ครับ
นะครับที่มาจากนะครับหลายๆจังจังเชื่อไหมว่ายูกิเพชรปากกาเคยมาหาหนุ่มโจตอนนั้นอายุเท่าไหร่ลูกอยู่หลังเวทีขึ้นอยู่บ้านโคกมังง่อยชัยภูมิ
ตอนนั้นรู้สิบขวบจ้ะพ่อ
สิบขวบมาขึ้นเวที
ค่ะ
นะครับขอขึ้นเวทีสาวน้อย
เดี๋ยวนี้อีหลาได้จักขวบแล้วลูก
ค่ะ ตอนนี้สิบห้าสี่สิบหกจ้ะ
ต้องเอิ้นกูปูตัวหนึ่ง
ครับ คนนี้เส้นทางกับธรรมดาคนนี้กับมาสมัครอยู่หลังอาหารเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะได้กับฝากสองศิลปินนะครับวันหน้าอาจจะเป็น
เอาฝากฝากข่อยน้ำ
ตัวยืนหรือนางเอกวงการ
ใช่
ผู้สืบสานผู้กระตุ้นวงการศิลปินให้มีชื่อเสียงในโซเชียล
เนาะบ่แน่ ยูกิอาจสิยับขึ้นไปเป็นนางงามอาจสิจับเป็นผุ่นดาราซุปตานางเอกหนังจัง
จ้ะ
แล้วว่าให้ดราม่าว่ามีการเสียงผู้นั้นเสียงผู้นี้เปรียบเทียบว่าอยากให้ดราม่าเด้อ
สี่ แม่ อันนี้ลูกลูกหมู่เฮาทั้งหมดไหม
แมนครับเบิ้ลระบอสคริปต์มีซ้ำนีบ่
เออ เมิดแล้ว
จ้าพ่อ
พี่หลายยุคใส่ชีพผุนมิ
พี่น้องอยากฟังอยู่บ่ผมสิจัดให้เพิ่นน้ำกันอีกสองจักเพลงหนึ่งอยากฟังอยากเพลงบ่ครับ เอาจากเพลงซาเนาะ เอาเพลงยังลูกเอานอกสคริปต์เอาอีกจากเพลงหนึ่งเอาเพลงซาคู่กันอยากฟัง
มาประกาศหลายขั้นแต่เขาว่าประกาศเด้อนี่เด้อประกาศทะเบียนรถอย่างเดียววันนี้ไหม
เออเอาอาจารย์บักเป้ารุ่นน้องพะนะ เอาลิขสิทธิ์ YouTube อีกแล้วเพลงอื่นไม่ได้พอ
เอาเพลงเงินสา
เฮ้ยจบแบบได้เท่บ่เอาแล้วลูกจบแบบได้เท่บ่ได้บ่ผมบ่มั่นใจเอาไม่เป็นไรเออได้ไหมเอาเอาไม่ไม่เอาที่ถนัดที่สุดฮับเป้ารุ่นน้องเนาะเอาฮับเป้ารุ่นน้องครับอาจารย์
มันไม่มีลิขสิทธิ์ เอา